สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้แซ่บอีสานจะพาทำกับข้าวนะคะ แกงกะทิไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ อันนี้เครื่องเคียงของเรานะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่แล้วก็ พริกสดกระเทียมกระชายนะคะ หอมแขกตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีกะปินะคะน้ำตาลมะพร้าวเกลือ วุ้นเส้นแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทิสดนะคะ แล้วก็จะมีใบกะเพราด้วยค่ะ อันนี้ พริกแห้งเม็ดใหญ่คือเราเอาไปตัดก่อนนะคะไปแช่น้ำ ให้เขานุ่ม แล้วตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างเราก็ซอยนะคะกระชายหอมแขก พริกสดน้ำตาลกะปิเกลือ เราจะใส่ตำไปด้วยกันเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ตำนะคะใช้บดเอานะคะ เป็นการประหยัดเวลานะคะเพราะว่าวันนี้แบบเร่งรีบนะคะ น้ำที่อยู่ ในโถปั่นก็เป็นน้ำกะทินะคะเราใส่เพื่อให้เขา เวลาปั่นจะได้ไม่ฝืดนะคะ ใส่ปั่นรวมกันให้หมดเลยนะคะ วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะทาเล็บสีแดงพอดีน้องๆเขา มาทดลองสีเล็บนะคะปกติก็ไม่เคยทานะคะเดี๋ยวก็ต้องลบออกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำการปั่นนะคะปั่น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 เลยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับละเอียดยิบนะคะเอาแค่พอหยาบนะคะ ตั้งหม้อนะคะใส่กะทิลงไปนะคะ วันนี้จะเห็นเงาตัวเองเดินไปเดินไปเดินมานะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นไก่นะคะ ที่ในช่วงที่เราถ่ายวัตถุดิบจะไม่มีไก่ตอนแรกก็เอามาล้างนะคะ ล้างเสร็จก็เอามา ต้มพักไว้นะคะต้มใส่กับเปลือกมะละกอจ้ะ มันเป็นเมนูที่เร่งด่วนนะคะ ช่วงที่เรากำลังเตรียมเครื่องเราก็มาเคี่ยวไก่รอได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ มา ผัดพริกแกงใส่กะทินะคะ พอพริกแกงได้ที่เราก็จะใส่ไก่ที่เราเคี่ยวไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดขั้นตอนในการที่เราจะมานั่งเคี่ยวไก่ให้มันนานๆนะคะ ทำแบบนี้จะสะดวกมากและรวดเร็วได้กินไวแล้วก็ทันใจด้วยนะคะ ความอร่อยก็อร่อยเหาะไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่แล้วก็ล้างเอาในโถด้วยนะคะ เสียดายคนไปเรื่อยๆนะคะ กะทิเขาจะดูดน้ำมากเลยนะคะ ต้องเติมน้ำให้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาใส่วุ้นเส้นลงไปแล้ว เขาจะดูดน้ำไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อน้ำไว้ด้วยนะคะ จะได้มีน้ำไว้ซดด้วยจ้ะ เขาจะไม่ข้นคับเกินไปนะคะความหอมเริ่มมาแล้วนะคะ สมุนไพรที่เราตำบดรวมกันน่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ กับกะทิเดี๋ยวเติมน้ำสักหน่อยนะคะ นี่เราจะใส่ไก่ลงไปก่อนค่ะ ไก่ที่เราเคี่ยวไว้นี่นะคะ เปลือกมะละกอที่เราใส่ ก็ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็กินได้หมดเลยนะคะ ไก่เราจะเป็นไก่เหนียวนะคะ พอเราต้มกับเปลือกมะละกอไปแล้วก็จะนุ่มนะคะ ไม่เหนียว หนังของเขาก็จะกรุบๆอร่อยมากเลยนะคะใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ทั้งน้ำซุปด้วย เติมน้ำเพิ่มนะคะ ได้ถือโอกาสล้างโถไปด้วยนะคะ เสียดายพริก ความอร่อยก็อยู่ตรง ถ้าเราตำกับครกก็เหมือนเราล้างครกนะคะ อันนี้เราก็ ใส่ลงไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว พอน้ำเริ่มเดือดเราก็เริ่มเด็ดใบกะเพราได้เลยนะคะ เมนูนี้ว่องไวมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะคะ พอเริ่มเดือดก็ จัดการเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ พอได้ไก่มาก็เพื่อนๆก็รีบล้างเลยนะคะ ล้างเสร็จก็เราก็ตั้งหม้อเลยนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ เปลือกมะละกอนะคะ ปาดทั้งเนื้อทั้งเปลือกใส่ลงไปได้เลยนะคะ ถ้าเขาสุกแล้วเราก็สามารถกินได้ค่ะ กินได้หมดเลย เด็ดใบกะเพราสวยๆเอาไว้นะคะ ความหอมเริ่มมาแล้วนะคะ หอมมากเลย เครื่องปรุงที่เราโขลกรวมกันนะคะ สมุนไพรหอมมากๆเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวที่เราใส่ลงไปไม่ได้หวานมากนะคะ มันจะออก ทำให้เรา ตัดรสชาตินะคะ จะออกรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากนะคะ จะไม่หวานมากเหมือนน้ำตาลอ้อยนะคะ ตัวนี้จะหวานหอมแต่ว่าไม่ได้หวานมากนะคะ เพราะว่าแซ่บอีสานไม่ชอบกินหวานนะคะ ก็คือจะใส่แค่นิดเดียวแค่ได้พอตัดรสชาติ เมื่อกี้เราใส่ชูรสลงไปนะคะ คนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนใครชอบมากชอบน้อยแล้วแต่นะคะ อันนี้ เราปรุงรสตามปากตัวเองนะคะ แล้วแต่บ้านนะคะ ทำไปก็ปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ให้ถูกใจถูกปากของแต่ละบ้านนะคะ ว่าชอบเผ็ดชอบเค็มประมาณไหนก็ใส่ได้เลย นี่วุ้นเส้นนะคะ แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ได้เลย น่ากินไหมคะ เส้นเริ่มนุ่มแล้วนะคะ พอเส้นเริ่มออกใสเราก็โอเคเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานได้เลย เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ วุ้นเส้นเส้นเหนียวนุ่มนะคะ ส่วนใบกะเพราหอมมากเลยนะคะ ซดน้ำคล่องคอดีมากเลย ซดน้ำคล่องคอดีมากๆเลยนะคะ ไก่เราก็ไม่เหนียวแล้วนะคะ นุ่มมากนะคะ เวลาเจอชิ้นใหญ่ๆเราก็สามารถเอาช้อนหรือ อะไรตัดก็ได้นะคะ ง่ายมาก กระดูกร่อนแล้วนะคะ โดยที่เราตั้งหม้อ ผสมเครื่องกะทิแป๊บเดียวเองนะคะ เนื่องจากที่ว่าเราเคี่ยวไก่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เมนูนี้รวดเร็วว่องไว แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ เป็นเมนูประจำบ้านเลยนะคะ กินบ่อยมาก เมนูนี้สามารถประยุกต์ได้นะคะ เราจะใช้เนื้อหมูแทนก็ได้นะคะ เนื้อหมูแทนเนื้อไก่ เนื้อปลาแทนเนื้อไก่ ได้หมดเลยค่ะ ประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เสร็จแล้วนะคะ โฉมหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พออยู่ใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เข้มข้นหอมเครื่องเทศที่เราตำใส่ลงไปนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย หอมมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เป็นเมนูที่เจริญอาหารมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ กินกับข้าวสวย น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เมนูนี้รวดเร็วทันใจนะคะ สำหรับวันนี้แซ่บอีสานฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับชมช่องแซ่บอีสานเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย